ยามมีอย่ากินหมดแสนยามบ่มีมาสิได้แม่นตาอยู่ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีเหรอคะ เป็นไงบ้างคะ คือช่วงนี้จะเห็นคุณแม่นะคะ บ่อยขึ้นมากว่าปกติหน่อยนะคะ เพราะว่าหยุดงาน 14 วันค่ะ มีใครหยุดเหมือนคุณแม่ไหมคะก็ช่วงนี้ก็จะเป็นหยุดงานแต่ไม่ได้หยุดอยู่นิ่งดูดายนะคะ คอย support นะคะสำหรับหน้าร้านนะที่ทำงานอยู่นะคะ ก็เป็นการอันว่านะคะ ตามเงื่อนไขของรัฐบาลก็แล้วกันนะคะ หยุด 14 วันนี้ทำอะไรบ้างทำอะไรเอ่ยนะคะ คงต้องหามีแนวคิดวิเคราะห์ให้กับตัวเองนะคะ ว่าสถานการณ์นี้นะคะ เราจะทำยังไงบ้าง แล้วอนาคตเราจะเป็นยังไงนะคะ ปัจจุบันกับอนาคตอดีตไม่ต้องไปคิดถึงละอดีตให้มันผ่านไปค่ะ มีใครฉีดวัคซีนบ้างแล้วคะวันนี้น้องสาวไปฉีดวัคซีนนะคะ เข็มแรกซึ่งจองมารู้กี่รอบแล้ว ยกเลิก ยกเลิก เดี๋ยวจองยกเลิก เดี๋ยวลงทะเบียนได้ยกเลิกเดี๋ยวนัดวันยกเลิก เป็นอย่างนี้มาหลายรอบแล้วนะคะ ครั้งนี้น้องสาวก็น่าจะเป็นเห็นบอกว่าจ่ายเองด้วยนะนะคะ ดื่มน้ำอุ่นหรือยังคะแต่สังเกตคุณแม่จะบอกทุกครั้งนะคะ ว่าทุกคนนะคะ ขอให้ดื่มน้ำอุ่นนะของร้อนๆนะคะ ในทุกๆเช้าหรือตลอดทั้งวันได้ยิ่งดีนะคะ มันจะทำให้เราดูแลสุขภาพได้ดีนะคะ ทั้งหยินทั้งหยางอะไรต่างๆนะคะ ก็ของเย็นเราก็จะกินบ้างดื่มบ้างเย็นที่ร้อนมากก็ดื่มนะคะ ร้อนมากก็กินนะคะ แต่ว่าเน้นเป็นของร้อนๆกันแล้วกันนะ นะคะวันนี้นะคะกิจกรรมที่จะทำก็อาจจะต้องออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายนิดนึงนะคะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ แข็งแกร่งนะคะ ในวัน 58 สู้เว้ยนะคะ <laughs> วันก่อนไปหาลูกยังไปเต้นที่สะพานลอยเลย เพราะไม่มีใครเลยพ่อแม่พี่น้องเต้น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  <laughs> ลูกชายแบบคุณแม่ แม่มาหานี้แม่มาหายังไงแล้วก็บอกนั่งรถลูกต่อรถกระป๋องไปหาลูกๆมารับนะคะ แต่เป็นที่น่าสังเกตอยู่แล้วล่ะค่ะว่าคนไม่ค่อยมีนะคะ รถก็ออกช้านะคะค่าใช้จ่ายในการเดินทางสูงขึ้นนะคะ ค่ากินต่างๆนะคะ ก็พยายามอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ก็แล้วกันนะคะประหยัดได้ก็ประหยัดเหมือนที่เขาพูดนั่นแหละค่ะประหยัดได้ประหยัดนะคะ คุณแม่นี่ก็มาม่งมาม่าก็เอามาเก็บไว้ไข่ตุนนะคะ ไข่ตุนน้ำตุนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์นะคะ จริงๆไม่ได้เน้นว่าจะกินมากเอาเพื่อความอยู่รอดนะคะ กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินเหมือนที่ว่านะ คำผญาของอีแม่นะคะ ของอีแม่ของข่อยนี่บอกว่าจั่งซี้นะ ยามมีอย่ากินหมดแสน ยามบ่มีแม่ ยามบ่มีมาสิได้แมนตาอยู่เด้อลูกเด้อนะคะ ยามมีอย่ากินหมดแสน ยามบ่มีมาสิได้แมนตาอยู่นะคะ นั่นหมายความว่า เวลามีคุณก็ไม่ต้องกินเยอะนะคะ คุณก็กินพออยู่ได้นะคะ เวลาที่คุณไม่มีคุณก็จะได้พอประคองตัวเองอยู่ได้นะคะ นะคะ เป็นคำผญาที่ของผู้เฒ่าผู้แก่นะคะ อีแม่เล่าให้ฟังเลยจ้ะ อีแม่ก็ให้พรนะคะ คุณแม่ อีแม่ <laughs> ให้พรว่า อีหล่าเอ้ย อีหล่าเฮ็ดงาน อีหล่าเป็นคนดูคนขยัน คนผู้จบผู้งาม ลูกอีหล่า คนอีหล่าของอีแม่ ขอให้ลูกอะเฮ็ดงานขยันขันแข็งดูเอาเด้อหล่าเด้อ ให้เจ้านายฮักใคร่ ให้เจ้านายเมตตาเนาะ เจ้านายเมตตา ตอนนี้เป็นธุรกิจแล้วแม่ บอกกับแม่บนฟ้า ตอนนี้เป็นนักธุรกิจแล้วแม่ เจ้านายบอกว่า เขาไม่ใช่สถานสงเคราะห์ <laughs> ตอนนี้เฮาทำงานแลกกับเงินค่ะ ใช้แรงสมันสมองแลกกับเงินค่ะ บ่ได้เป็นหนี้บุญคุณไผเด้อ ทำงานแลกเงิน ได้หยาดเหงื่อแรงงาน ไม่ทำงานแล้วไม่ได้เงิน ทำแล้วจึงจะได้ หยุดนี่จักสิได้จักบ่ได้ก็บ่ฮู้อีกต่างหาก เออ นะคะ ยังไม่รู้จะยังไงนะคะ หยุดไปจั่งซั้น เขาให้หยุดก็หยุดไปค่ะ นะคะ แล้วละค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ เป็นกำลังใจนะ สวัสดีค่ะ สู้ๆ นะคะ